สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ฟ้อง ลิซ่า BLACKPINK ถึงไทย แฟนคลับไม่ได้รุมพนักงานสนามบินรุมในเวลางาน ลิซ่า BLACKPINK บินกลับไทยครั้งแรกในรอบ 3 ปีในวันนี้ 22 มีนา 65 งานนี้แฟนคลับไปรอต้อนรับอบอุ่นแบบเว้นระยะห่าง แต่กลับโดนพนักงานสนามบินวิ่งตามแห่รุมถ่ายรูปลิซ่า แถมวิ่งตามถึงรถ ทำสงสัยนี่มันเวลาทำงานไม่ใช่เหรอ ไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK ที่ได้เดินทางกลับสู่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าน่าจะมาพักผ่อนและเตรียมฉลองวันเกิดกับครอบครัว เพราะวันที่ 27 มีนาคมเป็นวันเกิดของสาวลิซ่า ซึ่งแฟนคลับส่วนหนึ่งก็ไปรอต้อนรับลิซ่าที่สนามบิน แต่งานนี้มีเรื่องที่ทำให้แฟนๆรู้สึกไม่สบายใจ เพราะแฟนคลับนัดกันมาแล้วว่าจะไม่เข้าไปรุมลิซ่าตอนมาถึง โดยจะยืนต้อนรับแบบเว้นระยะห่าง แต่กลับมีคลิปเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์ว่าพนักงานในสนามบินเข้าไปรุมถ่ายรูปลิซ่ากันอย่างเนืองแน่น ทั้งยังเดินขบวนวิ่งตามลิซ่าที่กำลังออกจากเกตสนามบินไปขึ้นรถอีก ทำให้แฟนคลับต่างพากันเป็นห่วง เพราะลิซ่าเคยติดโควิดมาแล้วครั้งหนึ่ง อีกทั้งตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้น จึงทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ และบางคนก็มองว่าพนักงานยังอยู่ในเวลาทำงาน แต่กลับมาตามรุมลิซ่าไปถึงรถ เข้าใจที่ลิซ่าเป็นคนดัง แต่ลิซ่าก็เป็นผู้โดยสารคนหนึ่ง จึงคิดว่าจะมารบกวนกันแบบนี้ไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับร้องเรียนไปทางทวิตเตอร์ของท่าอากาศยานไทยด้วยว่า อยากให้ตรวจสอบและพิจารณาพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ เพราะจากคลิปจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่สนามบินรบกวนผู้โดยสารด้วยการวิ่งตามและรุมถ่ายภาพ โดยไม่รักษาระยะ ไม่เคารพความเป็นส่วนตัว ด้านแอดมินของท่าอากาศยานไทยก็มีการตอบกลับมาว่า สวัสดีค่ะ แอดมินต้องขออภัยสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะคะ ทั้งนี้แอดมินจะดำเนินการ ส่งเรื่องดังกล่าวให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อดำเนินการตรวจสอบตามกระบวนการข้อเรียกร้องตอนต่อไปครับ แอดมินต้องขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ